ใส่
ไปบ้านผู้ใหญ่บ้าน
ว้ายไปแบบผู้ใหม่นั่นไหนเจ้ามาเอาหน่อไม้เจ้าก็ไปเอาทำไมพี่อีกหน่อหนึ่งโอ้ยจะน้อยใหญ่ๆ ยาวเมิดเอาโลด จ้า โอ้ย บ่ได้มาเบิ่งหลายจนว่ายาวเมิด เสียดายให้ แม่พุ่นน่ะ กอได้กอได้ก็มีแต่นอยาวๆโอ้ย ใครสามารถเอาแตะโดนๆพูดต้นสางหลางอยู่ยาวเมิดเอาโลดโอ้ยข่อยละเสียดายแฮง เดี๋ยว โอ้ย นอนี่นอใหญ่เลย เดี๋ยวหาเบิ่งอีกสักก่อน หามันมีอีก นอนี่บ่ยาวปานใด เสียมาสับเอา เอาเสียมาสับพ่อเสียมาสับ อุ้ยพอดี ว้าย พอแล้วล่ะเนาะ หลายนอเหรอมิตรน้อยใหญ่ๆเดี๋ยวมันสิเอาไปบ่ได้ พอละ เดี๋ยว คุไม่ใส่ก่อน เนี่ยใส่คุก็สิบ่ได้ละบาทนี่ เว้ย สิได้แบกเมียแล้วเนาะ
ลองเบิ่งกอไผ่กันนะ เห็นน้องใหม่มากินมันมื้อนี้ มีจักหนอบ่นอ หึ แม่นผู้ใดน่ะ เอ้า แม่นไผกูกูกออยู่หั่นน่ะ ฮะ ยังกอทำไมเฮานี่แหม่ เบิ่งกันนะ
เนี่ยมีตัวน้อยยาวๆใหญ่ๆบัดนี้สิเอาไปจังไดได้บัดนี้
เอายาย เจ้ามาหาหน่อไม้ตินั่นน่ะ
ฮะ เออข่อยมาหาหน่อไม้ คุณลูกคุณเดินยาวมากข่อยบ่ได้มาโดนแหม มึงเนี่ยแต่ว่าข่อยเอาซ้ำนี่ล่ะนี่พอแล้ว พ่อใหญ่มาเอาหน่อไม้ให้กันเต
เออ มาหาที่ใดก็บ่พอจักเที่ยหน่อไม้แหมมันเบิดแหม
เอา
มาบ่ทันจักเที่ย
ข่อยก็หัวแต่สิมาเอานี่ล่ะรอบนี้ข่อยสิเมียแล้ว
เตี้ยบ่ไป ไปกับข่อยก่อนไป
ไปไส
ไปบ้านผู้ใหญ่บ้าน
ว้ายไปแบบผู้ใหม่นั่นไหนเจ้ามาเอาหน่อไม้เจ้าก็ไปเอาทำไมข่อยสิเมียข่อยพอแล้วนี่
มันหน่อไม้ข่อยเด้นี่
เอ้า
ข่อยมาที่ใดบ่ยังจักเที่ยนั่นนี่
หน่อไม้เจ้าติโอ้
ไป บ้านผู้ใหญ่บ้าน
ไปบ้านผู้ใหญ่โอ้บ่ไปดอกบ้านผู้ใหญ่บ้านข่อยบ่ไปดอ
ไป
ก
บ่ได้หรอก
บ่ไปบ่ไปบ่ไป
ไปยังสิบ่ไป
โอ้ข่อยบอกข่อยจากกันก่อนพ่อใหญ่ข่อยมาเอามากินซื่อๆข่อยบ่ได้เอาไปเฮ็ดหยัง อุ้ย จะไปเฮียนผู้ใหญ่บ้านมันนานแล้ว บ่ไปดอก บ่ไป ใจเย็นๆ
บ่ได้เด้นี่ หน่อไม้ข่อยเบิด ซุเทื่อ ซุเทื่อนี่
อุ้ย ข่อยก็มาเอาซุปีนั่นละ เออ ของเจ้าติซั่น <laughs> เอา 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 โอ้ย บ่ไป บ่ไปเฮียนผู้ใหญ่บ้าน บ่ไปดอก มันบ่แล้ว เอา นะ เอาสิ เอาสิ
อิหยัง
ข่อยมีแนวมานำ นี่
อิหยัง
เออ
ให้ข่อยบ่
เอ้ย แนวเจ้ามักเจ้ากึบก่อน กึบก่อน
เด้
เออ กึบ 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 กึบก่อน กึบก่อน
โอ้ย
เฮ้ย อีก อีก พ่อใหญ่ อีก
อีกเด้
เอ้ย อีก
หมด อีกแต่ว่า
หมดโลด หมดโลด หมดโลดก็ได้ เออ เป็นยังไง
โอ้ย จวดจ้าดดี จวดจ้าด
จวดจ้าดแม่นบ่ เออ เออ เอาหมด เอาหมดแล้วเด้อ เด้อ บ่ไปแล้วเนาะ เฮียนพ่อใหญ่เนาะ เฮียนพ่อใหญ่บ้านบ่ต้องไปแล้วเนาะ
เออ บ่ไปก็ได้
เออ
เจ้าเอาไปกินผู้เดียวสิ
โอ้ย อันนี้ข่อยเอาไปให้ลูกให้ผัวอยู่เฮียนกิน ข่อยสิไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนี่ย
โอ้
เอาไปซ้ำนี่ละ หยิบให้ข่อยนั่นน่ะ ข่อยหยิบบ่ได้
เอา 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 ไปซะนะ เจ้านาไว้ข่อยด้า ข่อยสิมาเอา
เออ
แต่เจ้าเทื่อเดียวนั่นล่ะ
กึบอีก กึบอีก พ่อใหญ่ กึบอีก กึบอีก มอง มอง มองโลด
อู้ ใจเดียววะ
เอ้ย
เฮ้ย ข่อยต้องหากับแกล้มแล้วเนี่ย
เออ เอาไปหมดเลยเด้อ ขวดนั่นเด้อ
โอ้ย ขอบใจหลายๆ
เอามา มา มา เอาคู่มานี่ ข่อยหิ้วบ่ได้ มันหนัก เสียมาพร้อม ข่อยสิไปแล้วนะพ่อใหญ่เด้อ
ไป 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 ค่อยไป ค่อยไป
เออ โอ้ย คือหนักแท้ โอ้ย โอ้ย ข่อยหนัก
กับแกล้มกิน
ข่อยเมียก่อนเด้อ
เออ
โอ้ย ไปแล้วพ่อใหญ่ ไปแล้ว
เออ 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 ค่อยไปเด้อ
เออ
โอ้ย ได้เหล้ากิน หากับแกล้มก่อน โอ้ ดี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 